ครับสวัสดีครับอยู่กับทีมงานพรมแดงทั้งช่องแคทมิวโฟโต้ครับคลิปนี้นะครับทีมงานพรมแดงเขาจะมาบอกวิธีการเลือกมังคุดนะครับ บ่ว่าจะเลือกไปขายหรือว่าเลือกไปกินนะครับ สำหรับพี่น้องนะครับที่เป็นลูกค้าไปซื้อนะครับบ่ว่าจะซื้อมาขายหรือซื้อมากิน นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะบ่รู้ดอก นะครับผมเชื่อว่าบ่รู้ เนื่องจากว่าปีแรกที่ทีมงานพรมแดงเฮาขายเฮาก็บ่รู้คือกันนะครับวิธีการเลือกนะครับวิธีการบีบนะครับเขาบีบตรงไหนบีบจังไหนนะครับ วิธีการเลือกนะครับ ของผมนี่มันอยากเก่าแล้วนะครับมันก็เลยนี่ เริ่มบอนี่เดี๋ยวผมให้เบิ่งลูกที่สวยก่อนเนาะ นี่นะครับ ไส้ที่สวยนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับมังคุดที่ดีมังคุดที่อร่อยนะครับมังคุดที่สวย นะครับวิธีการเลือกก็คือผิวนี่จะต้องดำแล้วนะครับ แต่ว่าขั้วนี่ยังเขียวอยู่ นะครับ พี่น้องที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าใหม่นี่มักจะเข้าใจว่า มังคุดนี่ต้องหมากใหญ่ๆอย่างซี่นะครับ มันบ่แม่นพี่น้อง มังคุดที่แซ่บนี่มันต้อง ใส่รุ่นนี้ นะครับ แล้วก็แพงพร้อมนะครับอยู่ร้านขายส่งนี่เนาะมันจะแพงพร้อม อันนี้ผมเป็นมังคุดสวนเนาะมีหมากน้อยหมากใหญ่นะครับซื้อเป็นมังคุดจากชาวสวนที่มาเปิดท้ายนะครับเปิดท้าย นะครับ นี่ ใส่ประมาณนี้แล้วก็ ยังเขียวอยู่อ่ะเดี๋ยวเขาสิปาดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แล้วก็เสียสละปาดหมากใหญ่ไปเลยหมากนึงนี่ ว่ามันต่างกันจังได อ่ะเดี๋ยวผู้ปาดปาดไป นะครับวิธีการบีบบัดนี้ วิธีการบีบบางคนเนี่ยไปซื้อมังคุดเข้าเจ้านะครับก็ คือพ่อค้าแม่ค้าด่ามากกับหลายคนแล้วเนาะบีบมั่วบีบทั่วนะครับบีบบ่รู้นะครับเบิ่งคลิปนี้แล้วเฮาก็สิบีบเป็นบาดนี้ นี่เห็นบ่ สวยบ่ครับ มังคุดฝ้ายของแท้เลยนี่ ขั้วยังเขียวนะครับผิวนี่จะเปลี่ยนสี เป็นสีดำแล้วนะครับสีเข้มที่สุดแล้ว นะครับเวลาเราไปซื้ออยู่ตลาดกันเลือกดีๆนะครับ นี่ สวยงาม ลูกเล็กนี่ที่เขานิยมกินนี่ก็เนื่องจากว่า มันจะบ่มีเม็ดเนาะ กับบ่แม่นบ่มีเม็ดดอกมันจะกลืนได้เลยไหมพี่น้อง นี่นะครับ อันนี้เป็นลูกใหญ่เนาะ เฮาหนบ่มีอันแก้ว ให้พี่น้องเบิ่งอันนี้บ่เป็นหยัง นะครับนี่เฮาเบิ่งให้เบิ่งมังคุดที่สวยเวลาพี่น้องไปซื้อนะครับ เนี่ยกดวิธีการกดเอาลืมบอกเนาะ วิธีการกดมังคุดวิธีเลือกเนาะนี่นะครับ ให้กดจากด้านบนนี่ ขอบด้านบนนี่นิดเดียวพอนะครับกดฝั่งนี้นะครับแล้วก็ขยับไปฝั่งนี้ พอให้รู้ว่ามันยังนิ่มนิ่มอยู่นะครับยังบ่แข็งโป๊กเนาะ เนี่ยบีบเทียเดียวนี่เลยก็ได้ นี่นะครับ กดแบบนี้นะครับ เวลาเขาไปเลือกมังคุดนะครับ เวลาพ่อค้าแม่ค้าไปซื้อกะโดยรวมนะครับขั้วนี่ก็ต้องยังเขียวนะครับแต่ผิวนี่ ก็บ่ถึงกับต้องเอามังคุดดำล่ะพี่น้องนะครับเอามังคุดสีแดงๆเนี่ยก็ได้เนาะ แดงๆบ่มีตัวอย่างให้เบิ่งเพราะว่าผมเอาเป็นเบอร์ร่องนะครับเบอร์ร่อง เขาเอิ้นมังคุดดำแล้วเนาะ นะครับแต่ว่า เขาเน้นขั้วยังเขียวอยู่นะครับ คือจริงๆมันจะมีเบอร์ถูกมากๆนี่15 บาทก็มีนะครับอันนี้ทางทีมงานพรมแดงเฮาเอามานี่เป็นเกรด25 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ15 บาทก็มีนะครับแต่ว่า15 บาทนี่ก็อยากติดหน่วยแข็งมาป่นมาเนาะ อันนี้เฮาบ่มีเลยนะครับหน่วยแข็งเพราะว่าโดยรวมนี่วิธีการเลือกของเฮากับเบิ้งขั้วเบิ้งสีนะครับ ลูกเล็กนะครับขั้วเขียวแต่ว่าสีนี่เข้มแล้วนะครับ ตอนซื้อนะถ้าเฮาจะขาย2 มือหรือ3 มือนะครับให้พี่น้องเอาที่ยังบ่ดำ จัดๆนะครับ แต่อันนี้เฮารู้ยอดขายของเฮาอยู่นะครับเฮาจะขายอยู่2 มือเนาะทางทีมงานพรมแดงเฮา นะครับเฮาก็เลยเอาดำมาเลยนะครับมังคุดดำแต่ก็ยังสวยอยู่นะครับ นี่พี่น้อง หวังว่าจะเป็นประโยชน์เนาะกับพี่น้องที่เป็น มือใหม่เวลาไปเลือกมังคุดมาขายนี่ก็เฮ็ดให้มันเซียนๆนี่มันก็เซียนนะครับ เนี่ยเขากำขึ้นมานี่เขาแอบยิกแล้วนี่นะครับ นิ้วซี่เขานี่ก็แอบยิกแล้วนี่ครับแอบยิกเบิ้งแล้ว ครับ ก็จะต้องให้เขาเจ้ารู้ดอกว่าบีบเนาะ บางคนนี่ก็มักบีบทั้งคางนี่ บางเทื่อไปซื้อนี่พ่อค้าเขาก็ด่านะครับ บีบมังคุดเขาเนี่ยบีบบ้างบีบบ้างบีบบ้างนี่จักสิเอาบ่เอานี่นะครับเขาไปจับเนี่ยเขาจับบีบนี่ครับ กดจากด้านบนนี้นะครับปึ๊บ มันจะนิ่มๆเนาะมังคุดที่ดีเนาะ นี่พี่น้อง ฮะ เฮ็ดจังไดแกแล้วเขาเฮ็ดจังไดกันวะ กินเขาต้นเนาะ กินครับ เซียนกินมังคุดโอ้เป็นแต่เฮียแท้ กินกินกิน งำนั่นนะครับหวานเป็นยังล่ะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับพี่น้องบ่หน่อยกันหลายนะครับคลิปนี้วิธีเลือกมังคุดนะครับทั้งเลือกไปกินเลือกไปขาย นะครับผมแต่ว่าสำหรับพี่น้องที่จะเลือกไปขายก็พยายามเลือกร้านให้ได้ก่อน นะครับสินค้าดีบ่ดีขึ้นอยู่กับผู้ขายนะครับเขาเจ้าจัดของดีบ่ดี นะครับไปบีบไปคั่นจังไดก็ขันของข้างในบ่ดีก็คือเก่านะครับ พ้อกันคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ